สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เสนอตัว ล็อกเกอร์แบบใหม่คือล็อกเกอร์แบบหยอดเหรียญครับ ซึ่งต่างประเทศ ได้ใช้กันมาพักใหญ่ ๆ แล้ว ซึ่งตัวล็อกเกอร์นี้คือเหมาะสถานที่พวกสนามกีฬา สนามสวนสาธารณะ หรือห้างสรรพสินค้า หรือว่าในตาม ออฟฟิศต่างๆ ที่ต้องการใช้การฝากของแล้วไว้สำหรับใช้เหรียญ10ฝากของนะครับ ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็คือมีตัวล็อก2แบบ แบบที่1คือนับจำนวนเหรียญได้กับแบบที่2คือนับเหรียญไม่ได้ สิ่งที่ตอนนี้2ตัวนี้จะเหมาะก็คือเหมาะกับเหรียญ10เท่านั้นเพราะว่าเราเป็นคนออกแบบให้มันเหมาะกับเหรียญ10นะครับ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญ5กับเหรียญบาทและเหรียญบาทและเหรียญต่างประเทศเหรียญบาท แล้วก็เหรียญต่างประเทศซึ่งไม่สามารถใช้ได้นะครับ เรามาสาธิตวิธีการใช้งานดู นี่ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญของต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ตู้ล็อกเกอร์มันล็อกอยู่นะครับ ตอนนี้ตู้ล็อกเกอร์เปิดอยู่ครับ ถ้าเราต้องการเอากุญแจหรือต้องการจะล็อกปุ๊บเราใส่เหรียญ ประเทศอื่น มันก็จะไม่ออกไม่เข้าครับ เข้าครับ แต่มันกุญแจมันไม่ออก นี่ครับใส่เหรียญบาท มันก็ไม่ออกเหมือนกันครับ ใส่เหรียญ5บาทครับ มันก็ไม่ออกครับ ใส่เหรียญ10บาท นี่ครับ ปุ๊บเนี่ยครับตู้ล็อกเกอร์ก็จะเกิดเขาเรียกว่าเกิดการล็อกขึ้นแล้วเราก็ดึงกุญแจออกมา เนี่ยครับ ส่วนตัวนี้เป็น master key ครับ ถ้าตัวนี้เสียเราสามารถใช้ตัวนี้เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนหัวตัวนั้นต่างหากได้เลย นี่ครับหลุดออกมาแล้ว ซึ่งเราสามารถป้องกันการขโมยด้วยการสับเปลี่ยนแต่ละตู้แต่ละสาขาไปนะครับ นี่ครับ จบครับ นี่ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อ 0866061777 ครับ หรือ www.iamimport.com ครับ มีสินค้าต่างๆ น่ารักที่สามารถเปิดตลาด ในไทยได้ครับ เพราะทีมงานเราได้วิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้ว สินค้าแต่ละตัวยังเป็นสินค้าที่ ยังไม่ค่อยมีในประเทศไทยครับผม ราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนครับสวัสดีครับผม